ในโลกนี้ มีของดี มากมาย แต่ก็ไม่มากเกินไปกว่าโลกของร้าย ของดีมีเท่ากับของร้าย ถ้าของดีมีมากเท่าไหร่ ของร้ายก็มีมากเท่านั้น เป็นคู่ขนานกันไป อย่างเช่นเราคิดดีอย่างนี้ ก็สิ่งที่ตรงข้ามกับคิดดีก็คือคิดร้าย เราคิดแผ่เมตตา อีกฝ่ายหนึ่งคิดพยาบาท อีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่ฝ่ายคนอื่น ฝ่ายที่จิตใจเราเนี่ยนะ ถ้าเราปล่อยปละละเลย จิตใจเราก็จะ หลงไหลไปคิดพยาบาทก็ได้ จากที่จิตใจมีเมตตาเนี่ย นี่แหละดีกับร้ายมันอยู่ คู่ขนานกันไป พระพุทธเจ้าสอนนี่สอน ให้เรารู้เท่ารู้ทัน แล้วก็ อย่าปล่อยจิตปล่อยใจ ให้หลงไหลไปในทางชั่วร้าย มันมีสนุกเหมือนกันนะ จิตที่ชั่วร้ายนี่สนุกเหมือนกัน เบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่นก็สนุก ทำร้ายสัตว์อื่นก็สนุก แต่ สนุกด้วยความโหดร้าย ถ้าไม่โหดร้ายก็เอาจิตเรานี่แหละ ไปแผ่เมตตา มอบความรักให้แก่ผู้อื่น แล้วก็ต่อด้วยกรุณา ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลแก่ผู้อื่น ถ้าเมตตากรุณานำหน้า ความอาฆาตพยาบาทก็จะตกหลัง มันเขินไม่กล้า พุ่งขึ้นไป แต่ถ้าเราปล่อยให้ ความอาฆาตพยาบาทล้ำหน้าไป ความเมตตากรุณาก็ขึ้นไม่ได้ หมดพลัง หย่อนพลังลงไป อันนี้จะทำให้ชีวิตเราดีหรือร้ายก็อยู่ตรงนี้ ในสิ่งอื่นๆก็เช่นเดียวกันท่านทั้งหลาย ลองคิดดู สูงมันก็ อยู่กับต่ำนะ ดำก็อยู่คู่กับขาว ยาวก็คู่กับสั้น ดีก็คู่กับชั่วเหมือนกันนะนะ เราเอาฝ่ายที่ดีไว้กันและกัน ชีวิตจะได้สดใส